ในข้อ 4-4 นะครับ เป็นบริษัทสุคนธรานะครับ ก็ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับ เครื่องเขียนนะครับ จดทะเบียนในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแบบเต็มรูปแบบก็คือ7%ใช้ระบบบัญชีสินค้าแบบ ต่อเนื่องนะครับ หรือวิธี perpetual นะครับ ก็มีรายการค้าของเดือนเมษายนนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ รายการแรกคือซื้อสินค้าเป็นเงินสด 2,500 บาทนะครับ ได้ส่วนลดทันที 500 ถ้าได้ส่วนลดตัวนี้ปกติเราจะเห็นเป็นส่วนลดที่เป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ คราวนี้เป็นส่วนลดที่เป็นจำนวนเงิน เราก็ถือว่าเป็นส่วนลดการค้าเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งจำนวนเงินที่จะใช้บันทึกบัญชีคือนำจำนวนยอดขายก่อนส่วนลดลดด้วยส่วนลดนะครับ ก็ใช้บันทึกบัญชีเพียงแค่ 2,000 บาทนะครับ รายการนี้ซื้อสินค้าเป็นเงินสดนะครับรายการที่ 1 นี้นะครับ เราก็จะ เดบิตสินค้าคงเหลือนะครับ 2,000 บาท เดบิตภาษีซื้อ 140 และเครดิตเงินสด 2,140 ภาษีซื้อก็คือนำ 2,000 คูณกับ 7% นะครับ ได้ 140 วันที่ 7 นะครับ ขายสินค้าให้ร้านใบไผ่นะครับ 4,000 บาท เงื่อนไข 2/10 N/30 จ่ายค่าขนส่งสินค้า 200 บาทนะครับ 2/10 N 2/10 N/30 ก็แสดงว่าถ้าชำระเงินภายในวันที่ 13 เมษายนนะครับ ก็จะได้ส่วนลด 2% นะครับ ส่วนค่าขนส่งสินค้าตัวนี้เป็นค่าขนส่งจากการขาย นะครับ ค่าขนส่งตัวนี้เราจะเรียกว่าค่าขนส่งออก นะครับแต่ถ้าเป็นค่าขนส่งจากการซื้อก็คือค่าขนส่งเข้านะครับ ในโจทย์ข้อนี้นะครับ การคิดต้นทุนนะครับ ขายให้คิด 60% ของราคาขายนะครับ เราบันทึกบัญชีนะครับ ก็เดบิตด้วย ลูกหนี้การค้านะครับ เครดิตด้วย ขายสินค้า 4,000 ภาษีขายก็คือนำ 4,000 คูณ 7% นะครับ นำตัวขายสินค้านะครับ บวกกับภาษีก็จะเป็นยอดลูกหนี้ ก็คือ 4,280 นะครับ เราบันทึกต้นทุนขายนะครับ โดยเดบิตต้นทุนขายเครดิตสินค้าคงเหลือ นำราคาขายนะครับ ก่อนภาษีมาคิดนะครับ คูณ 60% ได้ 2,400 และบันทึกค่าขนส่งออก เดบิตค่าขนส่งออก เครดิตเงินสด 200 บาท นะครับ รายการนี้ วันที่ 5 นะครับ รับคืนสินค้าจากวันที่ 3 ตัวนี้นะครับ รับคืน 500 บาทนะครับ โดย 500 บาทตัวนี้ก็คือราคาขายก่อนภาษี งั้นตอนรับคืนเดี๋ยวเราต้องคิดราคาทุนโดยใช้ 60% ตัวนี้นะครับในการคิดเราก็เดบิตรับคืนนะครับ500 บาท แล้วก็คืนภาษีออกไปด้วยนะครับ500คูณด้วย 7% ก็จะได้35 บาทนำสองตัวนี้บวกกันนะครับ จะเป็นลดยอดลูกหนี้การค้านะครับฉะนั้นลูกหนี้เดิมเนี่ยเรามีอยู่ 4,280 แล้วตอนนี้ลดไป นะครับ535นะครับแล้วเรากลับต้นทุนนะครับ ก็โดยเดบิตสินค้าคงเหลือเครดิตต้นทุนขายนะครับ 60% ของ500 บาทนะครับ 60% ของราคาขายก็ได้เงิน300 บาท นะครับต่อจากนั้น นะครับรายการถัดมาวันที่10ร้านใบไผ่นำเงินสดมาชำระทั้งหมดนะครับ เราก็มาดูว่าใบไผ่เนี่ยนะครับ จากวันที่3มาวันที่5แล้วก็มาวันที่8วันที่10นะครับก็เห็นได้ว่าวันที่3เนี่ยถ้าชำระเงินภายวันที่13 เมษายน ได้ส่วนลด 2% ข้อนี้ชำระในวันที่10ฉะนั้นเขาได้ส่วนลดเงินสดแน่ๆ 2% นะครับจากยอดอะไรก็จากยอด ขายสุทธิขายสุทธิของเขาเราต้องดูก่อนว่าขายสินค้าก่อนภาษีเป็นกี่บาทและรับคืนก่อนภาษีเป็นกี่บาทนะครับนักศึกษาจะเห็นได้ว่า ขาย 4,000 เราก็ลบรับคืนนะครับวันที่5 500ฉะนั้นขายสุทธิคือ 3,500 เราจะนำ 3,500 ตัวนี้มาคิด ส่วนลดจ่ายนะครับซึ่งเขาได้ส่วนลดจ่าย คูณ 2% ตัวนี้เราเรียกว่าส่วนลดจ่าย 70 บาทนะครับต่อจากนั้นเราก็ไปหายอด ลูกหนี้มีเท่าไหร่นะครับ ยอดลูกหนี้ของเขานะครับ มาจากวันที่ 3 4,280 และ มีการคืนของมาวันที่ 5 535 นักศึกษาต้องเอา2ตัวนี้ ลบกัน นะครับเราจะได้ยอดลูกหนี้นะครับ 3,745 นะครับเรานำส่วนลดมาหักออกไป70 บาทนะครับ เราก็จะได้เงินสดรับนะครับ 3,675 เราบันทึกบัญชีนะครับ อันนี้ไม่ใช่ส่วนลดรับนะครับ ส่วนลดจ่ายครับ นี่ได้เป็นส่วนลดจ่ายนะครับ ส่วนลดจ่ายเราก็บันทึกบัญชีโดยเดบิตเงินสด 3,675 ก็มาจากตัวนี้ ส่วนลดจ่ายนะครับ เราคิดได้70 บาทนะเข้ามาจากตัวนี้ และ ยอดลูกหนี้นะครับก็คือ 3,745 นะครับนักศึกษาจะคิดไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับที่เรา ทดเอาไว้นะครับก็จะได้การรับชำระเงินจากลูกหนี้การค้าโดยให้ส่วนลดจ่ายไปด้วยนะครับ วันที่ 12 ซื้อสินค้า จากบริษัทใบปอ 1,000 บาทนะครับเงื่อนไขคือ 2/10N/30 และมีค่าขนส่งอีก100ค่าขนส่งตัวนี้เกิดจากการซื้อสินค้าเราจึงเรียกว่า ค่าขนส่งเข้า นะครับส่วน 2/10 นี้เราต้องชำระเงินภายใน ถ้าเราชำระเงินภายใน 22 เมษายนนะครับ เราก็จะได้ส่วนลด 2% แต่ไม่เกิน 30 วันนะครับเราบันทึกบัญชีวันที่ 12 นะครับ วันที่ 12 นะครับเราก็จะเดบิตสินค้าคงเหลือนะครับเดบิตภาษีซื้อก็คือ 1,000 คูณกับ70คูณกับ 7% นะครับได้70 บาท 2 ตัวนี้บวกกันก็เป็นยอด เจ้าหนี้นะครับ 1,070 นะครับ และก็บันทึกค่าขนส่งเข้า 100 โดยเดบิตสินค้าคงเหลือนะครับเครดิตเงินสด นะครับ100 บาทนะครับ วันที่ 15 นะครับจาก 12 นะครับเป็นเหตุการณ์ของบริษัทใบปอเหมือนเดิมนะครับมีการจ่ายค่า วันที่ 15 มีการส่งคืนนะครับสินค้าใบปอ100 บาท เนื่องจากชำรุดนะครับเป็นราคาก่อนแวตนะครับ เราก็บันทึกบัญชีการส่งคืน ก็จะเดบิตเจ้าหนี้การค้า เครดิตสินค้าคงเหลือนะครับแล้วก็เครดิตเอาภาษีซื้อออกไปนะครับก็คือ100 บาทคูณ 7% ก็คือ7 บาทนะครับ ตอนนี้ยอดเจ้าหนี้นะครับตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ถ้าเราลบกันนะครับก็จะเท่ากับ963 บาทนะครับเป็นยอดเจ้าหนี้ที่เหลืออยู่ วันที่ 20 นะครับ จ่ายเช็คให้ใบปอทั้งหมดนะครับ เหตุการณ์ก็ต่อเนื่องมานะครับวันที่ 20 วันที่ 12 เราบอกว่าถ้าชำระภายใน 22 จะได้ส่วนลด 2% ฉะนั้นตรงนี้วันที่ 20 ได้ส่วนลด 2% แน่นอนนะครับเพราะชำระ ภายในที่ 22 คราวนี้เราก็มาดูว่าการได้ส่วนลด 2% ก็จะได้ส่วนลดจากการซื้อสุทธิซึ่งเราต้องนำซื้อของวันที่ 12 นะครับเป็นซื้อก่อนภาษี 1,000 ลบกับการส่งคืนวันที่ 15 นะครับส่งคืน100นะครับฉะนั้นซื้อสุทธิก็คือ900 บาทส่วนลดจะได้ส่วนลดรับ 2% ของ900นะครับเอาส่วนลดคูณกันนะครับ ก็คือส่วนลด18 บาท เราก็บันทึกบัญชีนะครับเมื่อกี้เราคำนวณได้ส่วนลด18 บาทนะครับก็คือ 1,000 ลบ 100 คูณ 2% ได้18 บาทยอดเจ้าหนี้เราคิดไว้แล้วครับก็คือตัวนี้963 บาทนะครับนำ2ตัวนี้ลบกันก็คือ963 ลบกับ18 บาท นะครับก็เป็นส่วนที่เราต้องจ่ายเช็คไปคือ945 บาทนะครับ คราวนี้เรามาคิดภาษีมูลค่าเพิ่มกันนะครับอาจารย์ก็ได้รวบรวมข้อมูลภาษีซื้อนะครับซึ่งเกิดจากวันที่1นะครับซื้อสินค้า140 บาทวันที่12ซื้อสินค้า70และวันที่15ส่งคืน7 บาทนะครับภาษีซื้อก็จะเท่ากับ203 บาทนะครับส่วนภาษีขายก็จะมีขายสินค้านะครับ วันที่3นะครับ280แล้วก็รับคืนวันที่5 35 บาทรวมแล้ว245 บาทนะครับข้อนี้ภาษีขายมากกว่าภาษีซื้อนะครับจึงเกิดบัญชีเจ้าหนี้กรมสรรพากรโดยเราจะเดบิต นะครับภาษีขายแล้วก็ เครดิตภาษีซื้อผลต่างก็คือนำ2ตัวนี้มาลบกันนะครับก็คือ245ลบกับ203 บาท นะครับก็เท่ากับ42 บาท